นี่ ซุ้มทางเข้าโอ้โห นี่ยังไงสวยไหมฮะ สวยมากนี่เขาเปิดไฟละสว่างโล่เลย โอ้ย สวยนะครับ ดูข้างบนมันแบบแฟนตาซีหน่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับห้องพักก็จะเป็นอย่างนี้เรียงไว้เลยจีนแบบตะวันตกนะตอนนี้ก็ใกล้เลิกแล้วนะครับไฟก็เปิดแบบเต็มบบ สวยอลังปังไม่ไหวนี่